สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอด้านภัยพิบัตินะคะ ภัยพิบัติที่จะนำเสนอนะคะ คือภัยพิบัติน้ำท่วมค่ะ สาเหตุของภัยพิบัติน้ำท่วม ภัยธรรมชาติถือเป็นภัยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ หรือมนุษย์ทำขึ้น โดยช่วงเวลาที่เกิดเราไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนไหน เวลาอะไร หรือจะเกิดในรูปแบบไหน ส่วนความรุนแรงของภัยก็มักจะแตกต่างกัน อุทกภัยเกิดขึ้นในแต่ละครั้งมักมีสาเหตุและมีสัญญาณเตือนมาก่อน แล้วดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ว่าอะไรคือปัจจัยของการเกิดเหตุ รวมถึงวิธีเตรียมตัวในการรับมือ น้ำท่วมหรือน้ำท่วมขังเป็นลักษณะของอุทกภัยที่เกิดขึ้นจากปริมาณน้ำสะสมจำนวนมาก ที่ไหลมาในแนวระนาบจากที่สูงไปยังที่ต่ำเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนและสวนไร่นา ได้รับความเสียหาย หรือเป็นสภาพน้ำท่วมขัง ในเขตเมืองใหญ่ที่เกิดจากการฝนตกหนัก ต่อเนื่องเป็นเวลานาน มีสาเหตุมาจากระบบการระบายน้ำไม่ดีพอ มีสิ่งก่อสร้างกีดขวาง ทางระบายน้ำ หรือเกิดน้ำทะเลหนุนสูงกรณีพื้นที่อยู่ใกล้ชายทะเล ปัจจุบันเมืองต่างๆกำลังเติบโตและขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่การบริหารจัดการของเมืองที่ยังก้าวไม่ทัน กับการพัฒนาที่รวดเร็วและขาดความตระหนักถึงประเด็นด้านผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหาด้านอุทกภัยที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ในอนาคตเราจะสร้างแนวทางการรับมือที่เหมาะสมกับบริบทของเมืองได้ดังนี้
เมื่อน้ำท่วมในเมือง การพัฒนาเมืองในพื้นที่เสี่ยงริมแม่น้ำ ลักษณะเป็นแอ่งกระทะ การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ผิดประเภท และการบริหารการจัดการน้ำที่ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาเมือง ทำให้ปัญหาน้ำท่วมมีความรุนแรงมากขึ้น สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล คาดการณ์ความรุนแรงและผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ยาก ประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การตั้งถิ่นฐานมีความสัมพันธ์กับน้ำในลักษณะการเอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต โดยชุมชนส่วนมากเป็นชุมชนเกษตรกรรม น้ำท่วมจึงถือเป็นสิ่งที่คนไทยในอดีตคุ้นชิน ในปี สองห้าห้าสาม ทุกอำเภอในจังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม โดยเฉพาะหาดใหญ่ น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับน้ำสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เข้าท่วมเทศบาลนครหาดใหญ่ ตลาดกิมหยง ตลาดสันติสุข ซึ่งเป็นเขตการค้าสำคัญ การรับมือของเมืองต่ออุทกภัยท่ามกลางกระแสความเป็นเมืองและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ปัจจัยสำคัญของการรับมือที่ดีของเมือง คือ ต้องมองการพัฒนาเมืองเป็นกระบวนการทางพลวัตที่ซับซ้อน มีระบบต่างๆในการรองรับความต้องการขั้นพื้นฐานของคนในเมือง เช่น ระบบผังเมือง ไฟฟ้า น้ำประปา การคมนาคม เมื่อเกิดวิกฤต ต้องมีระบบหลักและระบบสำรองเชื่อมโยงการทำงานระหว่างกัน ทุกภาคส่วนในเมืองต้องมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย การเรียนรู้ร่วมกันจากบทเรียนในอดีต เมืองต่างๆที่หาทางต่อสู กับภัยพิบัติต่างตระหนักแล้วว่า การต่อสู้กับภัยพิบัติด้วยโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียว เป็นการละเลยปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมและเมือง ไม่ใช่วิธีการรับมือที่ดีของเมือง ระบบต่างๆของเมืองมีความสลับซับซ้อนและเชื่อมโยงกัน เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นย่อมส่งผลกระทบในวงกว้าง ความยืดหยุ่นและแผนสำรองที่ดีของระบบต่างๆที่เชื่อมโยงกันภายในเมือง จึงเป็นคุณลักษณะที่ช่วยชี้วัดแผนการรับมือที่ดีของเมือง ต้องมีแผนปฏิบัติใหม่ๆ ที่คำนึงถึงการขยายตัวของเมือง และสอดคล้องกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น ข้อกำหนดในการถมที่ เกณฑ์ในการวางท่อหลอด การบังคับใช้ผังเมือง การบริหารจัดการในภาวะภัยพิบัติอย่างเป็นระบบในเชิงนโยบาย ผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังเกิดอุทกภัยทุกครั้งก็จะเกิดให้เห็นความเสียหาย ทั้งอาคารบ้านเรือน สิ่งก่อสร้าง และสาธารณสถาน คนและสัตว์พาหนะและสัตว์เลี้ยงอาจได้รับอันตรายถึงชีวิตจากการจมน้ำ เส้นทางคมนาคมและการขนส่งอาจจะถูกตัดเป็นช่วงๆ ระบบสาธารณูปโภคจะได้รับความเสียหาย เช่น โทรศัพท์ โทรเลข ไฟฟ้า และประปา ใช้การไม่ได้ และพื้นที่ทางการเกษตร การปศุสัตว์จะได้รับความเสียหาย เช่น พืชผล ไร่นา ทุกประการที่กำลังผลิตออกออกดอกออกผล อาจถูกน้ำท่วม ทำให้พืชผลตายได้ อีกทั้งยังส่งผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจในพื้นที่นั้น รวมไปถึงเกิดโรคระบาด หรือคนมีสุขภาพจิตเสื่อมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับวิธีป้องกันตัวเองและบรรเทาเหตุอุทกภัย หนึ่ง วางแผนการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ ควรกำหนดผังเมืองเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของตัวเมือง ไม่ให้กีดขวางทางไหลของน้ำ กำหนดการใช้ที่ดินบริเวณพื้นที่น้ำท่วมให้เป็นพื้นที่ราบลุ่มรับน้ำ เพื่อเป็นการหน่วงหรือชะลอการเกิดน้ำท่วม สอง การออกแบบสิ่งก่อสร้างอาคารต่างๆ ให้มีความสูงเหนือระดับที่น้ำเคยท่วมแล้ว เช่น บ้านเรือนที่ยกพื้นสูงแบบไทย เป็นต้น
สาม การเคลื่อนย้ายวัสดุจากที่ที่ได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากน้ำท่วม ให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหรือในที่สูง สี่ การนำถุงทรายมาทำเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วม ห้า การพยากรณ์และการเตรียมภัยน้ำท่วม เพื่อให้ประชาชนรับทราบล่วงหน้า เพื่อเตรียมป้องกัน หก การสร้างเขื่อน ฝาย ทำนบ และถนน เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำหรือเป็นการกั้นทางเดิน ทั้งนี้หากเราต้องเผชิญเหตุอุทกภัย ควรตั้งสติให้มั่นคง อย่าตื่นกลัวหรือตกใจ ควรเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญเหตุการณ์ด้วยความสุขุม รอบคอบ พร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ดีที่สุด โรงเรียนเพลินพัฒนา ชุมชนแห่งการเรียนรู้ผ่านกระบวนการทางวัฒนธรรม โรงเรียนเพลินพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสามทับสามสิบเก้า สี่สิบ ถนนสวนผัก แขวงศาลาธรรมสพน์ เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร ในพื้นที่ของโรงเรียนเพลินพัฒนาประกอบด้วย ช่วงชั้นอนุบาล ช่วงชั้นประถม และช่วงชั้นมัธยม โดยมีหัวหน้าช่วงชั้นคอยดูแล บ้านหลังเล็กในแต่ละช่วงชั้น ภายใต้จุดรวมเดียวกันคือ การพัฒนานักเรียนอย่างสมดุลสมวัย โอกาสการเรียนรู้จากวิกฤตการณ์น้ำท่วม น้ำเริ่มทะลักพระรามสองนิคมบางชันแจ้งเหตุฉุกเฉินระดับที่หนึ่ง น้ำใจจากทุกทั่วสารทิศยังคงหลั่งไหลช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เป็นพาดหัวข่าวในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ ทุกสื่อต่างมุ่งไปที่ประเด็นวิกฤตการณ์น้ำท่วม อุทกภัยครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้แก่ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก หลายๆโรงเรียนในพื้นที่ภัยพิบัติยังต้องเลื่อนการเปิดเทอมออกไปอย่างไม่มีกำหนด ปกติการเปิดภาคเรียนที่สองของโรงเรียนจะเริ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม แม้ในขณะนี้สถานการณ์น้ำบางพื้นที่จะเริ่มคลี่คลาย แต่อีกหลากหลายพื้นที่ก็ยังคงท่วมสูง การเข้าออกก็ยังคงลำบาก ครอบครัวผู้ประสบภัยต่างพากันอพยพไปอยู่ที่ต่างจังหวัด พ่อแม่บางคนพาเด็กๆไปขอเข้าเรียนยังโรงเรียนในต่างจังหวัดที่อพยพไปอยู่เป็นการชั่วคราว และยังมีอีกหลายโรงเรียนที่คุณครูเป็นห่วงเด็กๆว่าจะห่างหายจากการเรียนนานเกินไป ที่สำคัญที่สุดคือเด็กๆควรได้เรียนรู้จากวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ เมื่อมาพบกันที่โรงเรียนตามปกติไม่ได้ การเรียนรู้ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์จึงเป็นช่องทางที่ดูเหมือนที่จะสะดวกที่สุดในยามนี้ ที่โรงเรียนเพลินพัฒนาจึงได้มอบหมายโครงงานให้มาเรียนรู้ร่วมกันผ่านช่องทางบล็อก ในระหว่างที่โรงเรียนยังไม่เปิดทำการ เมื่อน้ำลดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย การเข้าไปฟื้นฟูบ้านเป็นโอกาสให้เด็กๆเรียนรู้ครั้งใหญ่ อย่าลืมมอบโอกาสให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการกอบกู้บ้าน และร่วมสร้างประวัติศาสตร์ของการเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง โดยไม่เบียดเบียนธรรมชาติ ให้ย้อนคืนกลับมาสู่สังคมไทยของเราอีกครั้ง